แน่นอนนะครับว่ายิ่งใหญ่ตระการตามากครับ โอ้โห Blink in your area นะครับ โอ้โห แฟนคลับในกระหึ่มสนามศุภชลาศัยเลยครับ คอนเสิร์ต BLACKPINK นะครับ Born in Bangkok Blink Born in Bangkok สุดยอดมากนะครับ แต่ก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเอ่อการจัดงานนะครับของผู้จัดงานที่ ยังไม่ค่อยจะถูกใจนะครับ Blink หรือว่าคนที่ไปร่วมงานสักเท่าไหร่ครับ ก็หลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะภาพที่มีการแชร์กันก็คือภาพห้องน้ำในคอนเสิร์ต BLACKPINK หลังจากที่ผู้จัดเนี่ยนะครับมีการเตรียมห้องน้ำเคลื่อนที่ไว้ให้บริการเนี่ยมีไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็คุณภาพเนี่ย ถูกแซวบอกว่าสวนทางกับราคาบัตรมาก แน่นอนนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสมการรอคอยของชาว Blink หรือว่าแฟนคลับนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนักร้องสาวเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่าง BLACKPINK ประกอบไปด้วยจีซูเจนนี่โรเซ่และก็ลิซ่านะครับเดินทางมาถึงประเทศไทย เพื่อแสดงคอนเสิร์ต World Tour BLACKPINK World Tour Born Pink นะครับจัดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับและเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีอีกวัน เจ็ดแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่สนามศุภชลาศัย แต่ว่าก็มีดราม่ามากมายครับเกี่ยวกับผู้จัดงานครับที่ไม่ยอมปรับปรุงสนามนะครับตกแต่งพื้นที่ไม่ดีครับรวมไปถึงการนำบัตรมาขายใหม่ด้วยนี่นะครับก็ตอนแรกก็มีประเด็นเรื่องเอ่อป้ายนะครับ สนามศุภชลาศัยกรมพละศึกษาที่มันเก่าๆเนี่ยแล้วก็มีภาพศิลปินนะครับสี่คนของ BLACKPINK เนี่ยห้อยอยู่ด้วยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดดราม่าที่ร้อนแรงอีกเรื่องคือห้องน้ำคอนเสิร์ต BLACKPINK ครับที่ฝ่ายจัดงานเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้กับเหล่า Blink เข้าชมคอนเสิร์ตแม้จะจัดที่สนามกีฬาขนาดใหญ่กลางกรุงเทพครับแต่กลับปรากฏภาพที่มีการนำเอ่อนำห้องน้ำแบบเคลื่อนที่เนี่ยมาใช้งานครับทั้งสำหรับผู้หญิงและผู้ชายบริเวณด้านนอกสนาม ไม่พอต่อความต้องการครับทำให้คนเนี่ยยืนรอคิวเป็นเวลานานส่วนโถปัสสาวะของผู้ชายลักษณะเนี่ยเป็นพลาสติกสีน้ำเงินถูกตั้งอยู่บริเวณห้องน้ำเคลื่อนที่แบบไม่มีประตูครับก็เป็นการยืนฉี่กันนะครับโดยมีช่องให้ปัสสาวะได้สี่มุมครับดูไม่มีความมิดชิดแต่อย่างใด หลังจากที่ภาพเหล่านี้เรื่องราวเหล่านี้ถูกแชร์ออกไปเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงจำนวนมาก ชาวเน็ตต่างมองว่าหากดูการจัดการโดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ยดูจะไม่ค่อยคุ้มค่าหากเทียบกับราคาบัตรแต่ขณะเดียวกันบางส่วนก็มองครับว่าห้องน้ำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับงานคอนเสิร์ตหรอกหรือว่า festival ต่างๆจัดนอกสถานที่ สิ่งที่คาใจก็คือการจัดการห้องน้ำทำไมถึงมีไม่เพียงพอหรือควรนำรถห้องน้ำที่ดูเป็นส่วนตัวมากกว่านี้มาให้บริการแทนได้หรือไม่ นี่นะครับก็จะเห็นว่าตู้สีม่วงๆเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นห้องน้ำของผู้หญิงนะครับก็ไม่รู้สิมีเขามารีวิวกันก็อาจจะบางคนบอกว่าเข้าไปแล้ว ทำธุระไม่ไม่ได้นะครับถ่ายไม่ออกบ้างอะไรบ้างก็แตกต่างกันไปส่วนของผู้ชายเนี่ยโอ้โหก็บอกว่าดูไม่เป็นส่วนตัวซะเลยนะครับต้องมองหน้ากันหรือเปล่ายืนฉี่สี่มุมเนี่ยเนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับตั้งแต่เรื่อง สถานที่การจัดงานต่างๆแต่คอนเสิร์ตออกมาเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอเคก็ดีแล้วก็คาดหวังว่าปีหน้าเนี่ยรอบหน้าเนี่ยอาจจะจัดได้ดีกว่านี้ครับ